เนื้อทองเหลืองนะครับปี 66 100นะครับ
เวลาสิ่งไม่ดีสิ่งอัปมงคลทั้งหลายแหล่
เป็นเหรียญหลวงพ่อจงนะครับ
ตัว
ซึ่งหลวงพ่อแมนได้จัดสร้างขึ้นนะครับ
แฝงที่บิดาเรา ให้มันดับไปสิ้นไปหายไป ให้เราเกิดแต่โชคลาภ
ก็หลวงพ่อจงรุ่นเมตตาปี 56 600นะครับ
ความเป็นสิริมงคลนะครับ
ก็มีเหรียญท้าวเวสสุวรรณรุ่นเหนือดุ สนับสนุนการเดินทางไปกับแม่ยุพินจิวเวลรี่ เครื่องประดับเงินแท้ สินค้างานจิวเวลรี่นำเสนอในรูปแบบ เครื่องประดับที่ฝังพลอยและโลหะที่ได้รับการพุทธาภิเษกจากทางวัด ที่ได้รับการเข้าร่วมพิธีต่างๆ พร้อมกันกับพระอาจารย์เกจิดัง สามารถติดต่อสอบถามแอดมินไลน์ ID 064 906 0212 เครื่องประดับที่ได้รับการพุทธาภิเษกเสริมพุทธคุณแด่ผู้สวมใส่ สินค้าฟรีออเดอร์สิ่งดีๆสำหรับคุณ เพื่อตนเองและคนที่คุณรัก คิดถึงน้ำดื่ม คิดถึงแบทเทิลไทย น้ำดื่มสะอาดมีคุณภาพได้มาตรฐาน
amulet24.com แหล่งรวมวัตถุมงคล พระเครื่อง พระเครื่องใหม่ สำหรับท่านที่ต้องการเช่าบูชาออนไลน์ ด้วยขั้นตอนง่ายๆชำระเงินและรับบูชาได้ที่ร้านเซเว่นอีเลฟเว่น
สวัสดีเพื่อนๆทุกคน วันนี้เราเดินทางมาที่จังหวัดอยุธยานะครับ กำลังจะพาเพื่อนๆมายังวัดหน้าต่างนอกครับนี่ประตูทางเข้านะครับเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้เราจะพาชมวัตถุมงคลรุ่นใหม่นะครับของหลวงพ่อจง และก็วัตถุมงคลของหลวงพ่อแม้นนะครับ ติดตามและรับชมไปด้วยกันนะครับเพื่อนๆหลวงพ่อจงพุทธสโรนะครับท่านก็เป็นเกจิชื่อดังของเมืองกรุงเก่าจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ เมื่อครั้งท่านมีชีวิตท่านได้บำเพ็ญประโยชน์ต่อสังคมและก็ พุทธบริษัททั้งหลายนะครับโดยไม่ได้เลือกชนชั้นวรรณะ ใครขออะไรท่านปลดทุกข์คลายโศกให้ด้วยจิตที่มีเมตตานะครับ แม้ท่านจะมรณภาพไปนานแล้วแต่เหล่าลูกศิษย์และก็ ผู้เคารพศรัทธา ยังคงรำลึกถึงท่านเสมอมานะครับ และท่านก็ยังเป็นพระสหธรรมิกกับหลวงพ่อปานวัดบางนมโคนะครับรวมทั้งหลวงปู่ยิ้มวัดเจ้าเจ็ดในนะครับเพื่อนๆวันนี้เราก็จะพาชมวัตถุมงคลใหม่ๆของ หลวงพ่อจงนะครับและก็วัตถุมงคลของหลวงพ่อแม้น วัดหน้าต่างนอกนะครับเพื่อนๆนี่ครับมาถึงแล้วครับ เดี๋ยวเราเข้าไปชมกัน เดี๋ยวเราเข้าไปกราบ ขอพรนะครับ รูปหล่อหลวงพ่อจงนะครับอยู่ด้านนี้นะครับเพื่อนๆ นี่ก็เป็น วัตถุมงคล ของหลวงพ่อแมนนะครับ เป็น พระกริ่งนะครับ นี่ก็เป็นภาพประมวลภาพวัตถุมงคลหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะครับ ซึ่งทุกวันนี้ก็ถือว่าหายากนะครับแล้วก็ราคาสูงนะครับ นี่ครับเป็นภาพที่หาชมยากนะครับ เป็นภาพถ่ายเก่าๆนะครับ ของหลวงพ่อจงนะครับ นี่ครับเป็นรูปหล่อ ของหลวงพ่อครับ เดี๋ยวเรามา ดูวัตถุมงคล ภายในวัดนะครับ นี่เป็นเหรียญอะไรครับ
มีพระอุปอ๋อเหรียญพรหมกับพระอุปคุตครับ
อ๋อครับเหรียญเท่าไหร่เหรอครับ
เหรียญพรหม
นี่เหรียญประมาณเท่าไหร่ครับราคา
100 บาทครับ
100นะครับผม
ได้มาใหม่นะครับดอกไม้ธูปเทียนแผ่นทองทางด้านนี้เลยนะครับ
แล้วนี่เหรอครับ
มีพระอุปคุตครับ
ใครมาดอกไม้ธูปเทียนแผ่นทองที่
อ๋อพระอุปคุต นี่ 1,000 เหรอครับ
ทางวัดหลวงพ่อจงได้หมด
ครับ
ไปจุดธูปจุดเทียนจุดทองขอพรขอบารมีหลวงพ่อจงได้หมดให้เรียบร้อยก่อนขึ้นไป
นี่เป็นหลวงพ่อแมนนะครับรุ่นเมตตาปี
นะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วค่อยลงมากราบขอพรขอบารมีองค์
ครับ
63 เนื้อนวะหน้ากากเงินนะครับนี่
ปู่ท้าวเวสสุวรรณราชสุวรรณ
2,000
ครับ และตอนนี้นะครับทางวัดได้เปิดให้ท่านร่วมบุญ
เอ๊ะแล้วเหรียญหลวงพ่อจงไม่มีเหรอครับ
นะครับ
ไม่มีเลยครับมีจะ
ทางวัด
อ๋อ
เป็นเหรียญหลวงพ่อจงแต่หลวงพ่อแม้นสร้าง
ได้มีการหล่อระฆังวันที่ 30
อ๋อ
จะอยู่ด้านนู้น
กรกฎาคมนะครับเป็นระฆังสำริดใบใหญ่ๆตั้งแต่ด้านบนขวามือเลยนะครับไปจุดธูปเสร็จแล้วก็ไปปิดทองที่บนระฆัง
ครับผม อันนี้ เป็นเหรียญท้าว จตุโลกบาลทั้งสี่ครับเนื้อทองเหลืองนะครับ ปี 64 300นะครับ
นะครับเสร็จแล้วก็ลงมากราบขอพรขอบารมีองค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณราชสุวรรณ นะครับ
นี่เป็นเหรียญพระพรหมปี 64 เนื้อทองแดงซาติน 300 นะครับ
วันที่ 30 นะครับ 30 กรกฎาคมจะมีการหล่อระฆังสำริดใบใหญ่ๆนะครับเป็นหล่อแบบโบราณเราจะมีพระ พิธีหล่อที่วัดนี้นะครับมาสร้างจากภาคเหนือนะครับ ตอนนี้มีร่วมงานอยู่โรงเรียนแล้วนะครับที่หล่อระฆังสำริดได้
เป็นเหรียญพระพรหมนะครับ 100 นะครับนี่
เราจะมาเช่ามาหล่อที่วัดได้เลยนะครับวันละ 700,000นะครับวันละ
ก็จะมีเสือรุ่นหนึ่งปี50 1,200 นะครับเพื่อนๆแล้วก็มีท้าวเวสสุวรรณนี่ก็ 100นะครับ
700,000ก็กราบเรียนเชิญทุกท่านเลยนะครับ มาร่วมเอาบุญใหญ่เอาบารมีใหญ่ด้วยกันนะครับมาร่วมหล่อระฆังด้วยกัน
ก็ปลาตะเพียนหล่อโบราณนี่ก็
นะครับเป็นระฆังสำริดหาทำกันได้ยากนะครับบุญนี้ใหญ่
300 แบบเลี่ยมบูชา 400 นะครับ ก็มีกุมารนะครับ
ได้ทำบุญหล่อระฆังหาทำกันได้ยากมากนะครับแล้วอานิสงส์สูงมากๆด้วยนะครับการหล่อระฆัง
กุมารนี่ก็ เนื้อทองเหลืองปี 63ก็ 1,500 นะครับ
อานิสงส์สูงมากนะครับท่านจะเกิดภพใดเป็นชาติใด หรือในภพปัจจุบันชาติปัจจุบันนี้ท่านจะทำอะไรจะประสบความสำเร็จประสบความสำเร็จได้เลย
ก็มีเศียรเท้า
มีชื่อเสียงโด่งดัง
กบิลพรหมปี 65 ขนาด7 นิ้วนี่ก็1,300
มีคนรู้จักนับหน้าหลายตา คอยช่วยเหลือทุกปัญหาท่าทีให้ท่านประสบความสำเร็จอย่างที่ท่าน
พอสร้าง 1,300 องค์นะครับบูชา 1,500 นะเพื่อน
หวังและอธิษฐานนะครับเพราะอานิสงส์สูงมากนะครับการหล่อระฆัง
ๆนี่ครับ ก็เป็นเหรียญหลวง พ่อแมนนะครับซึ่งท่านก็เป็นลูกศิษย์หลวงพ่อจงนะครับ
ระฆังองค์นี้นะครับก็จะอยู่คู่กับวัดหน้าต่างนอกเป็นระยะร้อยปี
สวยๆนะครับนี่ปี 66นะครับ
500ปี เราเกิดแล้วตายตายแล้วเกิดเราก็ระฆังองค์นี้ก็ยังอยู่เพราะระฆังใบใหญ่มากนะครับหนามากเลยนะครับหนาเป็นฝ่ามือเลยนะครับท่านสังเกต
เดี๋ยวเราไปดูกัน นี่ มีท้าวเวสด้วยนะครับมีท้าวเวส นี่ครับหลวงพ่อจงหลังสิงห์ปี62 700นะครับ
เสียงเขาจะเพราะมากนะครับระฆังเสียงระฆังของสถาน
หลวงพ่อจงแล้วก็หลวงพ่อแมน เนื้อนวะปี 38นะ 1,500 นะครับ
เสียงเขาจะเพราะมากนะครับเสียงดังกังวานใหญ่โต
1,500
นะครับไปไกลเลยนะครับ
นี่เนื้อชนวนนวะโลหะเทดินไทยนะครับ
เป็นระฆังหล่อสำริดหล่อแบบโบราณ
ปี 65 สร้าง500เศียรนะครับ400นะครับ
นะครับหล่อแบบโบราณ หาทำกันได้ยากแล้วนะครับสมัยนี้ไม่มีแล้วนะครับไม่มีใครเขาทำกันแล้ว
มีสีผึ้งปี 66บูชา 300นะครับ
เพราะต้องใช้ค่าใช้จ่ายสูงมาก
ท้าวเวสนั่นก็ปี 64 2,200นะครับ
นะครับระฆังสำริดไม่เหมือนระฆังทั่วไป ที่ทำโรงงานเขาหล่อแล้วไปที่แล้วแต่
แล้วก็มีเนื้อเงินลงยานะครับ
นะครับไม่เหมือนกัน อันนั้นเป็นระฆังโรงงานราคาไม่เท่าไหร่นะครับ
นี่ครับ นี่ 4,000นะครับ
อาจารย์สำริดแพรบอกว่านะครับระฆังสูงตรงนี้นะครับเป็นการอยากให้ทุกท่านเรียนเชิญทุกท่านเลยมาเอาบุญใหญ่มาเอาบารมีใหญ่จากปู่ทองน้อยนะครับ
เป็นเลทนะครับเป็นเลทข้อมือแล้ว ขา 2,000 นะครับ
แล้วก็จะเป็นครั้งสุดท้ายด้วยนะครับไม่น่า
ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อแมนนะครับนี่
คงไม่มีอีกที่จะทำอีก
7 รอบ 84ปีนะครับ
นะครับคงไม่มีที่จะทำอีกเป็นครั้งแรกและอาจจะเป็นครั้งสุดท้ายด้วย
บูชา 1,000 นะครับ
นะครับเพราะทำกันได้ยากนะครับจากระฆังสำริดนี้
นี่ก็
ที่หล่อแบบโบราณจะต้องปั้นแบบกันเป็นเดือนๆนะครับ
200 นะครับบูชาเหรียญละ 200 นะครับ หลวงพ่อแม้นปี65นะครับเนื้อทองเหลือง
ดอกไม้ไปไหว้ด้านบนนะครับไหว้ปู่ใช้กุหลาบสีแดงหรือเป็นอะไรสีแดงไหว้นะครับ
ก็มีเนื้อทองแดงนี่ก็ 200 นะครับ จำนวนสร้างก็10,000 เหรียญนะครับ
ไหว้ปู่เก้าดอกนะครับไหว้ปู่เก้าดอกใช้กุหลาบสีแดงหรือเป็นอะไรไม้สีแดงนะครับไหว้ปู่
แล้วก็เป็นเทวดาเรียกทรัพย์รุ่นแรกนะครับ
ถือดอกไม้ตรงนี้ไปไหว้พระโจด้านบนนะครับ
หน้ากากทองนี่ก็ 2,000 นะครับ พระผงทุ่งเศรษฐี
ณขณะนี้ตอนนี้นะครับหลวงพ่อก็ได้เรียกโจทำพิธีให้บรรดาลูกศิษย์ลูกหาได้ลูกหลานข้าว
หน้ากากทองคำนะครับ 2,500 นะครับ
ในการจุดเทียนสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาเสริมบารมี
นี้เป็น เนื้อทองเหลืองนะครับปี 66 100นะครับ
ขจัดสิ่งไม่ร้ายสิ่งไม่ดีสิ่งอัปมงคลทั้งหลายแหล่
เป็นเหรียญหลวงพ่อจงนะครับซึ่งหลวงพ่อแมนได้จัดสร้างขึ้นนะครับ
ที่มันมีอยู่ในตัวในแอบแฝงอยู่ในกายเรา ให้มันดับไปสิ้นไปหายไป ให้เราบังเกิดแต่โชคลาภ
ก็หลวงพ่อจงรุ่นเมตตาปี 56 600นะครับ
ความเป็นสิริมงคลนะครับ
ก็มีเหรียญท้าวเวสสุวรรณรุ่นเหนือดวงนะครับ นี้ 300นะครับ
สิ่งไม่ร้ายขับไล่ออกไปสิ่งดีๆเข้ามานะครับ สวดนพเคราะห์สะเดาะเคราะห์ต่อชะตาเสริมบารมีเสริมโชคเสริมลาภเสริมวาสนาให้เรา นะครับเป็นชั่วโมงนะครับสวด ในพิธีสวดนะครับเวสสุวรรณรุ่นเหนือดวง
นี่ก็เป็นวัตถุมงคล
แล้วก็องค์เป็นตะกรุดคู่ชีวิต
ภายในวัดหลวงพ่อจงนะครับ
นะครับตะกรุดคู่ชีวิตหนึ่งชุดแล้วก็องค์หลวงพ่อเวสสุวรรณรุ่นเหนือดวง
ซึ่งจะมีตรงนี้แล้วก็อยู่ด้านนอกอีกที่หนึ่งนะครับเพื่อน
บูชา
ๆส่วนมาก
ครับท่านจะได้ประสบความสำเร็จมีโชคมีลาภมีวาสนาบารมีหนุนดวง
เหรียญหลวงพ่อจงก็จะเป็นเหมือนรุ่นสร้างใหม่นะครับ ทุกวันนี้ก็จะเป็นเหรียญ
หนุนโชคหนุนลาภหนุนวาสนาหนุนบารมีเรา
หลวงพ่อแมนนะครับเนี่ย
นะครับให้เราประสบความสำเร็จมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง
หลวงพ่อแมนซึ่งเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อจงนะครับนี่
วัตถุมงคลชุดนี้ทำจำนวนจำกัดนะครับและไม่มีจำหน่ายจ่ายแจกที่ตู้วัตถุมงคลด้วย
หลวงพ่อแมนนะครับ
ทำขึ้นมาเพื่อจะแจกให้สำหรับท่านที่
นี่ครับ วัตถุมงคลถ้าเพื่อนๆมาก็มาเช่าบูชาได้ครับ ก็จะคล้ายๆกันนะด้านนอกก็คล้ายๆกัน
บูชาเทียนสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาเสริมบารมีเท่านั้น และทำเป็นจำนวนจำกัดด้วยนะครับทำจำกัดด้วยนะครับหมดแล้วก็คือหมดเลยไม่มีเติมแถมทำได้ทำต่อเสริมเติมเข้ามาอีกนะครับหมดแล้วคือหมดเลย ดอกไม้ธูปเทียนหยิบได้เลยนะครับหยิบได้เลย
เดี๋ยวเราจะขึ้นกุฏิเก่าหลวงพ่อจงนะครับนี่
เป็นปัจจัยอธิษฐานใส่ตู้ได้เลยนะครับหยิบไปได้เลย
กุฏิของท่านนะครับ เป็นกุฏิเก่าของหลวงพ่อจงนะครับ
อย่าลืมนะครับวันที่30กรกฎาคมเวลาประมาณ5 โมงเย็นนะครับเราจะมี การหล่อสำริดใบใหญ่ ซึ่งเป็นบุญใหญ่เป็นบารมีที่ยิ่งใหญ่มหาศาล
ด้านในก็จะมีรูปหล่อของท่านนะครับ
หาชมกันได้ยากจริงๆแต่วันนี้ได้แล้ว ซึ่งมีการหล่อ
ตรงนี้จะเป็นตุ๊กตาที่หลวงพ่อจงใช้พิจารณาธรรมนะครับ
มากนะครับการหล่อ
ก็ของใช้บางส่วนของหลวงพ่อจงนะครับ
สูงมากเลยนะครับการหล่อ
หลวงพ่อจงพุทธสโรนะครับมีนามเดิมว่าจงเกิดเมื่อวันพฤหัสปีวอก พุทธศักราช 2415 ที่ตำบล หน้าไม้นะครับอำเภอบางไทรจังหวัด พระนครศรีอยุธยา บิดาของท่านก็ชื่อนายยอด มารดาท่านชื่อนางคลิปนะครับ มีพี่น้องทั้งหมด3คนก็คือหลวงพ่อจงพุทธสโรนะครับ แล้วก็หลวงพ่อนินธรรมโชติ 3 นางปริด สุนสโมสรนะครับเมื่ออายุได้11ขวบได้บวชเป็นสมณเณรที่วัดหน้าต่างใน จนอายุ21ปีในปีพ.ศ. 2435 นะครับ ท่านจึงได้อุปสมบทณพัทธสีมาวัดหน้าต่างในนะครับ โดยมีหลวงพ่อสุนวัดบางปลาหมอเป็นพระอุปัชฌาย์นะครับ พระอาจารย์อินทร์วัดหน้าต่างนอกเป็นพระกรรมวาจาจารย์ และพระอาจารย์โพวัดหน้าต่างในเป็นพระอนุสาวนาจารย์ ท่านก็ได้รับฉายาว่า พุทธสโรนะครับหลวงพ่อจงได้ศึกษาอักขระไทยและขอมกับพระอาจารย์โพเจ้าวาดวัดหน้าต่างในนะครับ ผู้เป็นพระอนุสาวนาจารย์ของท่าน ท่านอาจารย์โพองค์นี้เชี่ยวชาญชำนาญในพระเวทวิทยาคมยิ่งนัก อีกทั้งยังเป็นสหธรรมิกกับหลวงพ่อสุนวัดบางปะหมอนะครับ ต่อมาท่านฝากตัวเป็นศิษย์เรียนพระกรรมฐานกับหลวงพ่อปั้นวัดพิกุลและก็หลวงพ่อสุนวัดบางปะหมอจนเจริญวิปัสสนากรรมฐานได้ชำนาญในปี 2450 นะครับท่านได้ถูกแต่งตั้งจากคณะสงฆ์ให้ท่านเป็นเจ้าวาดวัดหน้าต่างนอก เมื่อครั้งนั้นหลวงพ่อสุนวัดบางปะหมอหลวงพ่อปั้นวัดพิกุลและพระอาจารย์โพวัดหน้าต่างใน ซึ่งเป็นพระอาจารย์ของหลวงพ่อจงกำลังมีชื่อเสียงมากในขณะนั้น ภายหลังพระอาจารย์ทั้งสามก็ได้มรณภาพลง จึงทำให้หลวงพ่อจงเริ่มเป็นที่รู้จักของประชาชนชาวพุทธในอยุธยานะครับ ในปี 2475 ถึงปี 2483 นะครับ สงครามอินโดจีนได้เกิดขึ้น ชื่อเสียงท่านได้เป็นที่รู้จักไปทั่วแผ่นดินสยามประเทศนะครับ เนื่องจากท่านได้สร้างวัตถุมงคลแจกจ่ายให้กับตำรวจทหาร ที่ต้องปฏิบัติหน้าที่ในขณะนั้น รวมถึงประชาชนทั่วไป วัตถุมงคลที่ท่านสร้างขึ้นนั้นประกอบด้วย เสื้อยันสีแดง ตะกรุดโทนตะกรุดคู่12ดอก และก็ตะกรุดคู่24ดอกและก็พระเครื่องเหรียญปั๊มโลหะปี 2484 ถึงปี 2485 เป็นต้นนะครับ และท่านยังได้รับอาราธนานิมนต์ไปร่วมพิธีพุทธาภิเษกวัตถุมงคลต่างๆยังหลายสถานที่นะครับ นอกจากนี้ยังมีเกร็ดตำนานที่ทำให้ชื่อเสียงของหลวงพ่อจงมีมากยิ่งขึ้นนั่นก็คือเมื่อปี 2506 นะครับ เมื่อวัดปราสาทบุญญาวาสจัดพิธีพุทธาภิเษกปี 2506 แล้วทำการนิมนต์เกจิอาจารย์จากทั่วประเทศจำนวน 234 รูป มาร่วมอธิษฐานจิตปลุกเสก ในจำนวนนั้นก็มีการนิมนต์หลวงพ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์ แห่งวัด ธาตุน้อยนครศรีธรรมราช และหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอก พระนครศรีอยุธยามาร่วมปลุกเสกในพิธีอันศักดิ์สิทธิ์ดังกล่าวด้วยนะครับ ในสมัยก่อนนะครับการเดินทางเป็นไปด้วยความยากลำบากทำให้การมาร่วมพิธีในครั้งนั้นทั้ง พ่อท่านคล้ายและก็หลวงพ่อจงจึงเดินทางมาพักที่บ้านลูกศิษย์ท่านหนึ่งในกรุงเทพก่อนวันงาน1วันนะครับ และด้วยเป็นเวลาที่เป็น มงคลนะครับลูกศิษย์ท่านนั้น จึงได้ทำบุญบ้านเพื่อความเป็นสิริมงคลกับครอบครัวนะครับ และก็ได้นิมนต์ทางพ่อท่านคล้ายและก็หลวงพ่อจง มาร่วมพิธีนะครับและเมื่อการทำบุญเรียบร้อยนะครับลูกศิษย์ท่านนั้น จึงได้เข้ากราบพ่อท่านคล้าย พร้อมกับได้ขอน้ำมนต์กับพ่อท่านคล้ายนะครับ จึงได้ให้ลูกศิษย์ท่านนั้น ไปเอาน้ำมา1แก้วและ ขวดแก้วเปล่า1ใบ มาให้ท่านนะครับ จากนั้นนะครับพ่อท่านคล้ายจึงได้ทำการเสกน้ำมนต์และอมน้ำในปากของท่านก่อนจะพ่นลงในขวดใบนั้น ปรากฏว่าเมื่อพ่นน้ำเข้าในขวดจากน้ำ1แก้ว น้ำกลับเต็มขวดใบนั้นอย่าง อัศจรรย์นะครับ เมื่อขอน้ำมนต์จากพ่อท่านคล้ายและลูกศิษย์ ของบ้านจึงได้ทำการขอน้ำมนต์จากหลวงพ่อจงเช่นกันนะครับแต่ความแตกต่างก็คือหลวงพ่อจงเรียกหาขวดเปล่า1ใบเท่านั้น แต่ท่านไม่ได้เรียกหาน้ำแต่อย่างใดนะครับ เมื่อได้ขวดเปล่ามาแล้วหลวงพ่อจงท่านได้ทำการบริกรรมคาถาอยู่ ชั่วครู่นะครับ จากนั้นท่านเอามือไปจ่อที่ปากขวดเปล่า แล้วชั่วอึดใจน้ำค่อยๆไหลจากมือหลวงพ่อจงออกมาเข้าไปในขวดจนเต็มพอดีกับขวดของพ่อท่านคล้าย ว่ากันว่า พ่อท่านคล้าย เห็นเหตุการณ์ดังกล่าวโดยตลอดนะครับท่านจึงให้คนอุ้มพาท่านเข้าไปกราบหลวงพ่อจงพร้อมกับกล่าวว่าพระรูปนี้คือพระทองคำ นี่ก็เป็น เรื่องเล่าปาฏิหาริย์ระหว่างพ่อท่านคล้ายและก็หลวงพ่อจงนะครับ เช้าตรู่ของวันที่ 17 กุมภาพันธ์ ปี 2508 เวลา 1:55 หลวงพ่อจงได้มรณภาพลงด้วยอาการสงบณกุฏิของท่านนั่นเองนะครับ สิริอายุก็ได้ 92 ปี 10 เดือน 17 วันนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่เข้ามาติดตามมารับชม ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดคลิป ต่อไปนะครับ วันนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ